KFC 7 Shoot ซีซั่น5
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับคนเป็นข่าวนะครับเราอยู่กันในสตูดิโอหลังจากที่เมื่อวานเราพาท่านผู้ชมออกไปนอกสถานที่นะครับไปดูไปพูดคุยกับผู้ฝึกสอนยูโดทีมชาติไทยวันนี้เรามีน้องสาวคนเก่งอีกคนหนึ่งคนนี้ต้องบอกว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ นิสัยใจคอน่ารักฝีมือดีเป็นนักแบดมินตันซึ่งอยู่ในอันดับ 1-20 ของโลกด้วยนะครับเราอยู่กับน้องพีชพรทิพย์บูรณะประเสริฐสุขครับพีชสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นไงบ้างกลับจากฝรั่งเศสหายเหนื่อยยัง
หายแล้วค่ะ ต้องกลับมาซ้อมต่อค่ะ
ทำไมไม่ ซ้อมต่อเลยไม่เอาแชมป์มาฝากพี่สักที
ค่ะ <laughs> มันพลาดไปนิดๆหน่อยๆอะค่ะ
<laughs> พลาดไปเหรอเจอกับหวังซื่อเสียนมันเป็นยังไง
มันก็เกมมันก็สูสีมือมันก็ตีกันได้แต่ว่าเรามีลูกพลาดเล็กๆน้อยๆอะค่ะ
อืม
มันแบบว่ากะแบบริมเส้นอะไรเงี้ยทำให้เราเสียแต้มไปแบบตอนเบียดๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแพ้ค่ะ
ครับ แล้วเจอกับหวังซื่อเสียนมากี่ครั้งฮะ
เจอกันมาหลายครั้งแล้วค่ะจำสถิติไม่ได้แต่ส่วนมากแพ้รวดอะค่ะ
เหรอ <laughs> ก็ท่านผู้ชมว่าหวังซื่อเสียนนี่ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับว่าเป็นมือ เลขตัวเดียวของโลกด้วยนะครับแล้วก็หน้าตาน่ารักแต่ว่าผมว่าไงคนไทยสวยกว่า
<laughs> ค่ะ
น้องพีทได้รองแชมป์2รายการเลย
ค่ะ
Adidas China Master Open ด้วยทำเมื่อไหร่จะได้แชมป์มาสักที
ยังไม่รู้เลยค่ะต้องรอลุ้นกันต่อไป
คิดว่าตัวเองมีข้อผิดพลาดอะไร
ข้อผิดพลาดส่วนมากจะทำเร่งทำแล้วก็เสียเองง่ายค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นลูกที่เราถนัดอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่ามันต้องฝึกความแม่นยำอีกหน่อยอะค่ะ
ครับ คิดว่าน่าจะไปได้ดีกว่านี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับพีทเริ่มเล่นแบดตั้งแต่อายุกี่ขวบ
9 ขวบค่ะ
9 ขวบทำไมถึงเล่นแบด
เพราะว่าพ่ออยากให้เล่นนะคะ
จริงเหรอ
ค่ะ
นี่พอดีคุณพ่ออยู่แถวนี้ด้วยแต่ว่าไม่ได้เชิญเข้ามาคุณพ่อบอกไหมทำไมถึงให้เลือกเล่นแบดไม่ไปเล่นอย่างอื่นวอลเลย์บาสเบิร์ด
เพราะว่าพ่อคิดว่ามันไม่ได้เป็นกีฬาปะทะอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นกีฬาที่ในหลวงท่านทรงเล่นด้วย
อ๋อก็เลยเป็นความประทับใจของคุณพ่อด้วยครับท่านผู้ชมคงเคยจะเห็นนะครับว่าภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงแบดมินตันนะครับก็เป็นภาพที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาแบดมินตันหลายๆคนรวมถึงน้องพีชแล้วก็คุณพ่อของน้องพีชด้วยนะครับ
ก็เลยอยากให้เล่นแบดค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มเล่นสโมสรแรกก็คือ
เป็น เป็นตอนแรกเป็นอิสระค่ะแล้วก็เป็นกองทัพบก
อืม ครับ
ค่ะเพราะว่าฝึกซ้อมอยู่ในนั้นก็เลยเล่นเป็นกองทัพบก
อืม
แล้วค่อยเป็นเสนานิคม
เสนานิคม
แล้วก็มาบางโพค่ะ
ไปบางโพต่อ
ค่ะ
เคยเล่นกับกองทัพบกแล้วตอนนี้มีแววว่าจะได้งานกับกองทัพบกบ้างไหม
ไม่มีแววเลยค่ะเขายังไม่ติดต่อมาเลยค่ะ
เอาเหรอ พี่ๆก็เป็นกันหมดเลยนะพี่เต่าเป็นตำรวจแล้วนะพี่ส้มเป็นทหารอากาศสองก็เป็นทหารอากาศ ถ้าพี่อยากได้เนี่ยอยากอยู่กองทัพไหน
กองทัพไหนก็ได้ค่ะที่เขารับอะค่ะ
ขอให้ได้งานเอาทั้งนั้นนะ
ค่ะค่ะได้งาน ค่ะ
อ่ะพูดถึงเรื่องการฝึกซ้อมในแต่ละวันของพี่ในเมืองไทยเนี่ยซ้อมวันละกี่เวลาครับ
วันละประมาณ6ชั่วโมงค่ะ ถ้าปิดเทอมก็จะเช้า3ชั่วโมงเย็น3ชั่วโมงแล้วก็ผัดกันไปอาจจะมีวิ่งมีตีแบดอะไรอย่างเงี้ยค่ะโปรแกรมก็จะเปลี่ยนไปตามที่โค้ชวางเอาไว้ค่ะ
โมง อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเปิดเทอมเนี่ยก็จะวิ่งก่อนไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะสมมุติถ้าเรียน8โมงก็จะวิ่งตอนตี 5หรือไม่ก็6โมงอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปเรียนนะคะแล้วตอนเย็นก็สมมุติว่าถ้าเรียนเสร็จก็ต้องรีบกลับมาซ้อมตอนบ่าย3ถึง6โมงค่ะ
โอ้โห อืม
ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวัน
หนักไหมเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยแต่ก็เลือกแล้วอะค่ะก็ต้องเรียนไปด้วยแล้วก็ซ้อมไปด้วยค่ะ
ตอนนี้เรียนจบหรือยัง
ยังค่ะ
เหลืออีก
เหลืออีก ปกตินี่จริงๆต้องจบปีเนี้ยค่ะแต่ว่าเรียนตามไม่ทันนะคะก็คงต้องจบ 5ปีค่ะแล้วค่อยเก็บไป
ครับ อืม ต้องค่อยๆเก็บไป อ๋อ เพราะว่าเรียนที่จุฬา
ค่ะ
ก็ท่านผู้ชมก็นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งของต้องบอกว่าเป็นปัญหาหนึ่งของ นักกีฬาไทยนะครับที่อยู่ในช่วงระดับอุดมศึกษาเนี่ยต้องเลือกครับระหว่างจะเรียนหรือจะเล่นกีฬาแต่ว่าอย่างน้องพีทเนี่ยเลือกไม่ได้เพราะว่ากีฬาก็เป็นกีฬาอาชีพการเรียนก็สำคัญเพราะฉะนั้นจะต้องเหนื่อยคนธรรมดา ซ้อมที่
แบริ่งค่ะ
แบริ่งไปเรียนที่จุฬาโอ้โห
ค่ะ
ระยะทางเดินทางยังไง
เดินทางก็นั่งวินจากในซอยแล้วก็ไปต่อ
ครับ
BTS อะค่ะ
อ๋อก็ BTS ก็ค่อนข้างสบายหน่อย
ค่ะ
แต่ก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะ
ค่าใช้จ่ายเยอะ
แล้วเงินรางวัลต่างๆที่ได้มาเนี่ยพอใช้ไหม
พอค่ะเพราะว่าส่วนมากมันก็ได้เงินรางวัลมาแล้วก็เอาไปหมุนแบบออกไปเบี้ยเลี้ยงก่อนนะคะ
ครับ
เบี้ยเลี้ยงต้องออกไปก่อนแล้วค่อยปูนค่อยมาสนับสนุน
อื
จ่ายทีหลังนะคะ
มอ๋อก็
ก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งแล้วก็เงินส่วนหนึ่งก็ใช้จ่ายด้วย
ครับตอนนี้ได้รับการสนับสนุนจากใครบ้าง
ค่ะ ก็มีเครือซีเมนต์ไทยค่ะปูนแล้วก็มีทางสปอนเซอร์ลีนิงค่ะ
ครับ อืม
ก็มีสองอย่างค่ะ
จริงๆก็คือที่ให้ที่ซ้อมอยู่ทุกวันนี้นะครับก็คงจะจำกันได้ครับเมื่อช่วงประมาณสัก2-3
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยจะมีเรื่องราวใหญ่โตระหว่างนักกีฬาแบดมินตันแล้วก็ทางสมาคมแบดมินตันนะครับน้องพีทก็แยกออกมาซ้อม รู้สึกเป็นยังไงบ้างที่ รุ่นน้องของเราหรือว่าเพื่อนร่วมรุ่นของเราเนี่ยค่อนข้างจะไปไกลอย่างน้องเมย์ไปแชมป์โลกแล้ว
ค่ะ
น้องครีมก็เริ่มไล่ขึ้นมาแล้วบางทีก็ได้แชมป์มา2รายการรู้สึกเสียใจน้อยใจอะไรบ้างไหม
ไม่น้อยใจค่ะรู้สึกว่าดีใจมากกว่าที่มีนักกีฬาแบดมินตันเพิ่มขึ้นมาค่ะ
ครับอืม
แล้วก็สามารถดันรุ่นน้องเก่งขึ้นมาด้วยมันเหมือนกับเป็นการพัฒนาวงการมากกว่าค่ะ
อืม อืม
ไม่ได้คิดน้อยใจหรือเสียใจเลยค่ะ
คือภาพรวมดี
ค่ะภาพรวมดีค่ะ
หายากครับท่านผู้ชมเขาที่จะมีสปิริตขนาดนี้เคยได้ยินว่าน้องพีทเนี่ยเคยโดนผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่า พรทิพย์เนี่ยมันคงเข็นไปไม่ได้แล้วล่ะเคยได้ยินมาครับท่านผู้ชมบอกว่าพรทิพย์เนี่ยเข็นไม่ได้ละมันเฉื่อยมันอืดทำอะไรก็ช้าอะไรเงี้ยรู้สึกเสียใจไหม
ไม่เสียใจค่ะเพราะว่าการที่เขาพูดเนี่ยมันก็ ไม่ได้เป็นจริงทั้งหมดมันอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราจะยอมรับสภาพนั้นหรือว่าเราจะปรับตัวเองให้มันดีขึ้นกว่านี้อะค่ะ
ครับ อืม
ค่ะมันอยู่ที่ตัวเราเองมากกว่า
ก็พร้อมจะสู้
ค่ะพร้อมจะสู้ค่ะ
แต่ว่าพวกพี่ๆอย่างหรือว่าโค้ชดมเนี่ยค่อนข้างจะ
ค่ะเขาให้กำลังใจแล้วเขาก็พยายาม หาวิธีที่จะพัฒนาฝีมือเราด้วยค่ะ
ครับ ผมเคยคุยกับโค้ชอุดมนะครับอุดมเหลืองเพชรชลาภรณ์บอกว่าน้องพีทเนี่ยน่าสงสารเพราะว่าใจสู้แล้วก็ซ้อมหนักแล้วยังต้องไปเรียนอีกคือบางคนอาจจะมองว่าเป็นเด็กช้าเลยแต่ว่าโค้ชอุดมบอกว่าเขาเป็นคนที่สไตล์เขาเป็นอย่างนี้แต่เวลาเล่นในตั้งใจแล้วก็ซ้อมจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้การสนับสนุนกับน้องพีทเยอะๆนะครับแหมวันนี้ขอสปอนเซอร์ให้กลางรายการซะเลย <laughs> เห็นน้องพีทไม่ค่อยไปออกสื่ออื่นเลยอ่ะเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าเขาไม่ติดต่อมามั้งค่ะ
<laughs> เอาตรงๆเลยนะ
ค่ะ
แล้วจากอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมีทัวร์นาเมนต์อะไรอีก
มีทัวร์นาเมนต์ที่จีนค่ะ
ครับ
ที่เซี่ยงไฮ้อะค่ะเดี๋ยวจะมีแข่งซูเปอร์ซี จีนซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์แล้วก็มีที่ฮ่องกงค่ะซูเปอร์ซีรีส์เหมือนกัน
พรีเมียร์ สองรายการติดกันเลย
ใช่ค่ะ
เวลาไปแข่งต่างประเทศมักจะเป็นแบบแข่งรายการนี้เสร็จปุ๊บพัก2 วันแล้วก็เดินทางต่อเลย
ใช่ค่ะจะเป็นแบบถ้าสมมุติว่าชิงวันอาทิตย์วันจันทร์ก็จะเดินทางต่อค่ะ
ครับเหนื่อยไหม
มันก็ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยเพราะว่าเรามีการฝึกซ้อมมาตลอดอะค่ะ
ครับ
ร่างกายมันก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไร มันก็เต็มที่อะค่ะได้ทุกรายการ
อืม เวลาไปอยู่เมืองนอกไปอยู่ต่างประเทศนี่มันดูแลตัวเองกันยังไง
ค่ะก็มีต้องหาอาหารกินเองแล้วก็ต้องดูแลร่างกายให้ฟิตอยู่เสมอก็คืออาจจะมีเอายางยืดไปเพื่อเล่นเวทอะค่ะ
อ๋อ
เล่นเวทต่างหากเพราะว่าถ้าร่างกายแข็งหลายๆแมตช์ติดกันเนี่ยอาการบาดเจ็บก็อาจจะมี
ครับ อืม
เราก็ต้องมีการยืดกล้ามเนื้อให้เต็มที่ด้วย
อืม
ค่ะ
พี่เคยเจ็บหนักที่สุดขนาดไหน
ก็หยุดไปเดือนกว่าเหมือนกันค่ะตอนที่ได้แชมป์ที่อินเดียค่ะตอนนั้นเจ็บไหล่ ก็หายไปเดือนหนึ่งเพราะว่ามันใช้กำลังเยอะใช้ไหล่เยอะแล้วก็กล้ามเนื้อก็ไม่มีด้วยตอนนั้น
อืม ครับ
ก็หยุดไปเดือนหนึ่งอะค่ะเดือนกว่าๆกว่าจะกลับมาตีได้
อืม อืมตอนนี้ต้องเล่นเวทเพิ่มไหม
ก็มีการเล่นเวทเสริมไปด้วยค่ะเพื่อไม่ให้ร่างกายเจ็บ
อืม
กลับมาก็ต้องมีการเล่นเวทแล้วก็มีการวิทยาศาสตร์การกีฬาเพิ่มเข้ามาค่ะ
ครับอืม
ค่ะเพื่อเตรียมความพร้อม
เราต้องบอกว่าชีวิตการเป็นนักแบดมินตันของพีทเนี่ยผ่านมาหมดแล้วล่ะดีใจสูงสุดโอ้เสียใจแย่วันวันวางรายการนี่ไปตกรอบแรกอะไรเงี้ยผ่านมาหมดแล้วช่วงที่รู้สึกท้อใจที่สุดอยู่ที่ช่วงไหน
ค่ะ ค่ะ ช่วงที่ แข่งชิงแชมป์ประเทศไทยมากกว่าตอนนั้นไปแพ้รุ่นน้องจากบ้านทองหยอดนะคะตอนนั้นรู้สึกท้อแท้แบบอยากเลิกเลยแต่ว่า
อืม อืม
ก็มีทางครอบครัวแล้วก็ทางผู้จัดการทีมสโมสรบางโพแล้วก็โค้ชคอยให้กำลังใจบอกไม่เป็นไรรายการหน้ายังมีมันไม่ได้แบบชีวิตมันไม่ได้จบอยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
สู้ต่อไปโอกาสมันยังมี
ครับ
ค่ะแล้วก็ ท้อไปช่วงหนึ่งแต่เราก็ฮึดขึ้นมาใหม่เพราะได้กำลังใจดีมากกว่าค่ะ
ท่านผู้ชมครับการเป็นนักกีฬาระดับสุดยอดไม่ได้มาง่ายๆนะครับว่าจะผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ย อุปสรรคแล้วก็เวลาเนี่ยเป็นตัวพิสูจน์ครับว่าจะสามารถก้าวขึ้นไปในการเป็นนักกีฬาระดับโลกได้หรือเปล่านะครับ ตั้งเป้าหมายในชีวิตของการเป็นนักแบดมินตันอาชีพไว้ที่ขนาดไหน
อยากเข้าไปแข่งโอลิมปิกค่ะ ถ้าได้เข้าไปแข่งก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็คือเหมือนกับพ่อเขาหวังไว้ว่าอยากให้ไปแข่งโอลิมปิกแล้วก็หยิบเหรียญใดเหรียญหนึ่งเนี่ยมากลับมาให้คนไทยค่ะ
ครับเขาจะต้องเอา rank ไหนโอลิมปิก
คือเอา rank ตอนปีสุดท้ายแล้วเขาจะบอกว่าตัดช่วงไหนอะค่ะ
ครับ
ranking ต้องอยู่1 ใน 16อะค่ะ
ตอนนี้น้องพีชมือเท่าไหร่ละ
ค่ะถึงจะไปได้ ตอนนี้มือ12ค่ะ
12นะครับท่านผู้ชมขึ้นมาจาก
ขึ้นมาจาก17 18 ขึ้นค่ะ
17 18 โอ้ขึ้นมาเยอะเหมือนกันเพราะ
ใช่ค่ะขึ้นมา6อันดับอะค่ะ 17ค่ะ
เราขึ้นเข้ารอบลึก
ใช่ค่ะเข้ารอบลึกตอนที่จีนเนี่ยกับรายการที่ผ่านมาที่เฟรนช์เนี่ยก็ช่วยทำให้แรงขึ้นมาเร็วมากค่ะเพราะมันคะแนนเพิ่มขึ้นประมาณ6,000กว่าเกือบ7,000นะคะ
ๆครับ ครับ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชมครับอยากเห็นน้องพีชไปโอลิมปิกเหมือนกันก่อนไปโอลิมปิกเอาที่ซีเกมนี้ก่อน จะได้ไปไหม
ค่ะ เขาให้ เลือกมาอาจจะไม่ได้ไปอาจจะให้รุ่นน้องไปมากกว่าค่ะเพราะว่าน้องครีมบุษนันเนี่ยเขาก็มีโอกาสทำเหรียญเหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะก็อยากให้น้องได้ไปเพราะน้องก็อยากไปเหมือนกันนะคะเราก็มีรายการอีกรายการหนึ่งก็คือ Super Series Final
อ่า
คือเราก็มีโอกาสที่จะไปอะค่ะเราก็อยากแข่งสองรายการสุดท้ายมันดีถ้ามีโอกาสได้ไปเราก็ไป
ครับ
Super Series Final ค่ะ
แล้วพี่เคยเล่นซีเกมไหม
เคยเล่นค่ะปีที่แล้วได้ที่สามค่ะประเภทบุคคลค่ะ
ในที่สามได้เหรียญทองแดงอ๋อบุคคลโอ้แล้วประเภททีม
ค่ะ ประเภททีมได้เหรียญทองค่ะ
ได้เหรียญทอง ได้เงินมาเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้น ซัพ support นี่200,000มั้งคะที่หนึ่ง
อืม
เหรียญทองได้200,000
ครับ
ที่สามนี่ได้50,000
อืมโอ้ก็ยังโอเคอยู่เป็นการศึกษาแล้วก็ไม่ต้องใช้ทุนเยอะว่าได้โควต้า
ค่ะ ค่ะโอเค ค่ะ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับท่านผู้ชมครับยังอยู่กับน้องพีชพรทิพย์บูรณะประเสริฐสุขครับ